สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ก็หลังจากเป็นกระแสข่าวลือมาอยู่นานนะครับ ในที่สุดทุกอย่างก็กำลังจะเข้าสู่ความจริงแล้วกับ All New Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์ Big Scooter แนวอเนกประสงค์ อ้างอิงจากการค้นพบหลักฐานนะครับในการจดทะเบียนชื่อรุ่นกับสำนักงานสิทธิบัตรทางยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ โดยภาพด้านบนนี้นะครับ เป็นหลักฐานว่าทาง Honda Motor Co Ltd ได้ทำการยื่นจดทะเบียนชื่อรุ่น เอ ดี วี สามห้าศูนย์ กับทาง อี ยู ไอ พี โอ Trademark หรือว่าสำนักงานสิทธิบัตรยุโรปนะครับ อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งกรณีนี้ก็เหมือนกับหลายๆรุ่นก่อนหน้านี้ที่ทำการเปิดตัว นั่นก็เท่ากับว่าอีกไม่นานเกินรอ เราก็ได้ลุ้นเต็มตัวที่จะได้เห็นตัวเป็นๆของ All New Honda เอ ดี วี สามห้าศูนย์ มีความเป็นไปได้อย่างมากเลยนะครับว่า All New เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นั้นจะใช้เครื่องยนต์ อี เอส พี Plus ลูกเดียวกันกับ Forza สามห้าศูนย์ เลย ที่จะมาในพิกัด สามร้อยสามสิบ ซีซี สี่ วาล์ว หนึ่ง สูบ พร้อมกับตัวช่วยอย่างเพลา balancer และระบบหัวฉีด Piston Oil Jet และสิ่งที่น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของ sub tank ด้านหลังของโชว่าที่จะช่วยรองรับการกระแทกกับเส้นทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อได้ดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงยางรถแบบกึ่งวิบากที่จะมีการใส่มาให้ และแน่นอนว่าฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วใน Forza สามห้าศูนย์ อย่างระบบ Traction Control นั้น ก็จะช่วยให้การขับขี่แบบลุยๆนะครับ ตามแนวทางของรถ เอ ดี วี นั้นมีความเสถียรเอามากๆ ซึ่งมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะใส่มาให้ใน All New เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ด้วยนั่นเอง โดยรูปร่างหน้าตาภายนอกของตัวรถนั้นนะครับ คาดว่าจะมาในแนวๆเดียวกันกับ เอ ดี วี หนึ่งห้าศูนย์ นั่นเองครับ ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในตอนนี้ และก็ได้รับการยอมรับในเรื่องงานดีไซน์นะครับ แต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดการดีไซน์ให้แตกต่างกัน เพื่อให้มันลงตัวกับเฟรมรถของ Forza สามห้าศูนย์ ที่เป็นพื้นฐานนั่นเอง คาดการณ์ว่ารถรุ่นนี้นะครับจะใช้ประเทศไทยเราเป็นหนึ่งในฐานการผลิตหลักก่อนจะวางขายกันในตลาดสากล และแน่นอนว่าจะต้องขายกันในบ้านเราด้วยครับ แต่จะมีการเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลย หรือว่าจะเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง ข้างหน้าจะต้องมารอลุ้นกันครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส